สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ มาแล้วนะคะ ทีมกกอกนะคะ โอ้โห ขนข้าวขนของมาเต็มคันรถเลยนะคะ รถมาสองคันนะคะ สวัสดีจ้า น้องพลอยก็มา อ้าว สวัสดีค่ะ แม่พี่จำไม่ได้เลย ทำไมสวยขึ้น ฮะ โอ้โห คิดว่าน้องพลอยนะเนี่ย โอ้โห สวยขึ้นเลย ส่วนน้องพลอยนะ เป็นสาวแล้ว น้องพลอย โอ้โห ป้าแตงโม สวัสดีจ้า เห็นนั่งขายอยู่ที่ตลาดสามแยก วันนี้มาจำปาดงแล้ว
บอกลูกค้าหน่อยเด้อ งดสัก 2
อ๋อ ลูกค้างดสัก 2 วันนะคะ ลูกค้าเป็นยังไง ขายดิบขายดีบ่
เขารับแก๊สตามหมดเลยค่ะ ก็พอได้อยู่
โอ้ พอได้อยู่เนาะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เตรียมนะคะ ทั้งเตากงเตาแก๊สนะคะ เตรียม หนักนะ
โทรศัพท์อยู่ไหน
มาสองคันรถนะคะ
โอ้ย เบอร์นี่นะ หม้อข้าวต้มอ่ะ
โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ถังใหญ่ไม่เอา ยกมือขึ้นบายบาย หมดแล้วนะคะ เตรียมนะคะ กับข้าวเนาะ ทีมกกอกนะคะ ทีมแม่ครัวกกอกก็จะทำกับข้าวเลี้ยงพระนะคะ ทีมโน่น ทีมแม่ครัวอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเตรียมกับข้าวแจกนะคะ ข้าวกล่อง 200 กล่องนะคะ ดูคนสำคัญนะคะ คนที่ตลาดนะคะ ป้าแตงโมก็มานะคะ หยุด 2 วันนะ เพราะว่ามาช่วยงานลุงช่างเนาะ แม่ทิน โอ้ เจ้ยมา ทุกคนนะคะ ทยอยทยอยมานะคะ ตอนนี้ โอ้ย มากันเยอะแล้วนะคะ ค่ำๆ ก็ยิ่งจะมาอีกนะคะ สาวปานแม่ออฟยังมาไม่ถึงนะคะ มากันคนละคันเนาะ
เจ้าเหี่ยวเนาะ
มาดูหน่อไม้นะคะมาเป็นเข่งเป็นเข่งเลยนะคะ
นี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ
อันนั้นน่ะจกฮ้อนๆมาเลย
หน่อไม้อันนี้นะของคุณแม่เพชรสมรชัยพรเหมามาบอกแม่คำใจ
ค่ะ
จ้าจ้า
โอ
ยั
้
งในรถแม่ออฟ
ขอบ อุ้ยขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคะเหมาหน่อไม้มาเป็นคันรถเลยนะ ทั้งต้มทั้งสดทั้งดิบนะคะ ยังอยู่ที่รถแม่ออฟอีกนะคะอันนี้ต้มสุกแล้วนะคะนี่ ต้มสุกแล้วนะคะพรุ่งนี้เราก็ ปอกถวายพระเนาะโอ้ยมีแต่งามๆทั้งนั้นเลยนี่ ป้าหน่อไม้ทั้งนั้นเอ้าหน่อหวายเพื่อสันเนี่ยคือนอนอยู่โหลงแท้
เข้ามาแก
ป้าดมาเบิงหน่อหวายพี่น้องมาเบิงหน่อหวายมาเบิงมา
วันนี้โยไปเรื่องทาง นี่ แม่บอกไม่ได้ เออแม่นั่นทางนั้นเนาะเสื้อหน่อไม้น่ะแม่พี่ว่า
เลย
นี่นั่นก็ได้
น่ะ เขาอีกกิน
มันใน
อ๋ออันนี้เครื่องปรุง
มันไม่ได้ไปได้ปะ
มาดูหน่อหวายมาดูหน่อหวาย
เยอะ
หน่อหวายกกตูมกกหอกพี่น้องป๊าดหน่อใหญ่ๆเลย พี่หอดพี่หอด อ่อมหวายเนาะแกงหวายหน่อหวายหน่อใหญ่ค่ะ
หามได้เฮ้ยนะ กันไปไม่ได้นะ แม่นั่นแล้วมันบ่แม่นธรรมดา
คุณหามไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นเข่งเป็นเข่ง
หน่อหวายนะคะหน่อใหญ่ นี่ ตะกร้าหน่อไม้มาเป็นเข่งๆเนาะ มาไปเก็บในถังน้ำแข็ง ส่วนแม่ดาก็ยังสำระถ้วยจานชามยังไม่เสร็จนะคะ ใส่ถังน้ำแข็งไว้เนาะ แล้วก็ เตรียมปอกกระเทียมนะคะ ส่วนทางด้านหน้านะคะก็ เขาเทปูนกันอยู่เนาะ แม่ดาก็ เก็บถ้วยจานชามขึ้นไปล้างอีกก่อนนะคะ คือเสร็จแล้วนะแต่ว่า มันก็มีฝุ่นเป็นธรรมดาเนาะ
ตะแคนี้ขึ้นได้อยู่บ่
ขึ้นได้ขึ้นได้ แค่ล้างน้ำสะอาดก็พอ ล้างแค่ฝุ่นออกก็พอ
อันผู้เขียงผู้เลยนั่นได้เท่านี้บ่ป้าจ้ะ
ฮะ
ได้บงอื่นอยู่บ่
ได้อยู่เด้ นั่นเด้นะอันนึงนะ
ที่เลย
นี่นี่นี่ เออนั่นแหละแม่นจ้ะ เฮ้ยถุงนี่เฮ้ย เอาไปเสื้ออีนี่ ใส่หน่อไม้ต้ม ไหนเนาะเข่งที่ซื้อมาใหม่
ได้ถุง
มีแล้วในถุง
ปักไอ้เนี่ยออกมาก่อน
เดี๋ยวนี้ออกมาก่อน นะ ได้หมวยป่ะ
มีโต๊ะ
มีโต้อยู่ในนั้นแหละ นี่เตรียมนะคะ เตรียม เข่งนะ มาใส่ถ้วยจานชาม โอ้ โห
ซอยหมู หมูนั้นเป็นเนื้อเป็นต้อนใหญ่เลยเหรอ สับแกง
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ